รายงานผลการปฏิบัติงานของนายลีน จันทนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังขามป้อม ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2561 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2563 นายลีน จันทนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังขามป้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา หน้าที่ของผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ เป็นผู้นำการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สามารถคิดเป็น ทำเป็น และแก้ไขปัญหาเป็น เป็นผู้นำในการพัฒนาทุกๆด้าน จนบรรลุเป้าหมายการจัดการศึกษาในแต่ละด้านอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลดังนี้ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนวัดวังขามป้อม ได้จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 27 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวน 80 คน รวมทั้งสิ้น 107 คน ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษามีรายละเอียดดังนี้ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ตำแหน่งข้าราชการครูจำนวน 5 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน และภารโรงจำนวน 1 คน รวมทั้งหมด 9 คน ผลการปฏิบัติงานปีการศึกษา 2562 งานด้านวิชาการ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร และบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 2. กำกับติดตามการใช้หลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลประเมินไปปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา 3. จัดหาแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอก ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งในด้านอาคารสถานที่ วิทยากรแหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งภายในและภายนอก 4. ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ 5. จดบันทึกข้อตกลงในเรื่องต่างๆ กับครูผู้สอนเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา 6. นิเทศการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานของครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง 7. ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีผลการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์ และต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ และส่งเสริมนักเรียนให้มีความเป็นเลิศตามศักยภาพของผู้เรียน 8. มีการวัดประเมินผล พร้อมทั้งรายงานผลอย่างเป็นระบบ ถูกต้องตามระเบียบการวัดประเมินผล 4. งานบริหารงานบุคคลมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. วางแผนอัตรากำลังความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาและเกณฑ์อัตรากำลัง 2. จัดทำโครงการพัฒนาครู ส่งเสริมสนับสนุนให้เข้าร่วมการประชุม และการอบรมสัมมนาการศึกษาดูงาน เพื่อนำมาพัฒนาวิชาชีพ และการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้น มีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสวัสดิการแก่ครูและบุคลากร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ 5. แผนงานและการบริหารงบประมาณ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. จัดแผนพัฒนาสถานศึกษา โดยให้ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการจัดทำและผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. มีการบริหารการเงินและบัญชีอย่างครบถ้วนตามระเบียบและสามารถตรวจสอบได้ 3. มีการบริหารพัสดุและสินทรัพย์ มีการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบรวดเร็ว ทันเวลา มีการจัดเก็บรักษาอย่างเป็นระบบ จัดทำบัญชีพัสดุ ครุภัณฑ์ บำรุงรักษาสภาพให้ใช้งานได้อยู่เสมอ และกำกับติดตามตรวจสอบวัสดุประจำปี จัดจ่ายวัสดุอย่างต่อเนื่อง และรายงานเป็นประจำ 6. งานบริหารทั่วไป มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามความสนใจของผู้เรียน โดยจัดชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อตอบสนองความต้องการการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. การจัดกิจกรรมสภานักเรียน เพื่อให้นักเรียนทราบถึงหลักประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. มีการดำเนินโครงการระบบดูแลนักเรียน การคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล การประชุมผู้ปกครองนักเรียนทุกภาคเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อรับทราบความเป็นอยู่ของนักเรียน การให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหา การเสนอข้อมูลนักเรียนเพื่อทราบทุนนักเรียนยากจน ซึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนได้รับทุนจำนวน 53 คน 4. กิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันแก่นักเรียนให้มีทักษะชีวิต และห่างไกลจากยาเสพติด ตามโครงการครูตำรวจ ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจจากผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเสมอมา 5. จัดตั้งกองลูกเสือเนตรนารี ทั้งลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญ โดยมีการดำเนินกิจกรรมตามความเหมาะสมกับวัยของนักเรียน 6. ปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีความสะอาดและสวยงาม 7. มีการระดมทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โดยรับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี ส่งผลให้โรงเรียนสามารถนำงบมาจ้างครูช่วยสอนในระดับอนุบาลจำนวน 2 คน เพื่อทดแทนการขาดครูผู้สอนตามเกณฑ์อัตรากำลัง 8. มีการจัดทำประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน 9. ร่วมกิจกรรมชุมชน เครือข่ายการศึกษา ตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ การศึกษาเป็นการพัฒนาตัวผู้เรียน เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตจริงของเขา เพื่อพัฒนาสังคมให้ได้ พัฒนาตนเองให้ได้ การศึกษาเป็นการพัฒนาตัวผู้เรียน สามารถพัฒนาได้สูงสุดเท่าไหร่ อันนั้นคือความดีงาม ขอบคุณครับ